ขึ้นมาปกครองนครกาสีทุกอย่างมันก็ดีบ่มีอย่างเดือดร้อน ประชาราษฎรฮักเหมือนพี่เหมือนน้องบ่มีคัดข้องอยู่ม่วนกินหวาน ทศพิธราชธรรมนำมาใจ เขาได้ละมาเป็นรางวัล สาธนาสุขใจประชาชนเขาเป็นหมู่ บ้านเมืองมีสุขและบัตุกหัวใจ เขาก็ดูตั้งกินตั้งอยู่เพราะถึงวันของเขานี่ฮู้ ว่าเขาฮักกันมาก่อน นอนให้ เขาก็สุขสบายในอกในใจกูอันกูยังเสมือนไฟลุกสุกอยู่ในใจลูกสาวมาตายจากไปเหียแล้ว เฮามาฮักเหมือนแสงเฮามาแป้งเหมือนแก้วลูกตายไปแล้วจะแยกจะได้กัน เทวบุตรและเทวดายังบ่ประทานมาเป็นรางวัล นะ ถัดนาเฮอลูกสาวปิกมาอยู่กับเฮาเหมือนเก่า สอกหาหมอยุกสอกหาหมอยา คือเขามารักษาลูกเต้า หาถึงวันข้ามเจ้า ก็ยังบ่มีไผมาช่วย นอนนายไผจะช่วยได้พ้องหาคนตายหมอยามีไหนให้ได้ขนาด บ้านเมืองก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มาถึงเวลานี้ข้ามาตู้หัวอกหัวใจ ลูกสาวมาตายกับสัตว์อสรพิษงูร้าย มาคบลูกตาย บ่ได้ละจะอยู่นิ่งบ่ได้ละข้าขอวิงวอน วอนอินวอนพรหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถ้ามีจริงแล้วก็ขอ แสดงอภินิหารป้าหมอยุกหมอยามาช่วยจุบชีวิตลูกข้าคืนมาพ่องเตอ สาธุสาธุสา ธุทหารเอ้ย ทหารทั้งหลายนางสนม
ข้าบาทเจ้า
รับปากข้าไปเดี๋ยวนี้เลยเนอะ
พระองค์ สำหรับเรื่องนี้
เธอไปบอก ทหารทั้งหลายเสนาทั้งหลาย ออกเป่าประกาศเลย ว่าหมอดีมีที่ไหนที่จะมาชุบชีวิตลูกข้าคืนมาได้
สำหรับเรื่องนี้
ข้าจะประทานรางวัลให้อย่างงามก็แล้วกัน
ตัวของข้าเอง นางสนม จะรับผิดชอบหรือว่ารับอาสาจากท่าน ไปบอกข้าทาสบริวารทั้งหลาย ไปเสาะหาหมอที่ดีๆ เอามารักษาลูกสาวของท่าน ข้าพระเจ้าจะจัดการก็แล้วกัน
รับแล้วทำเลยเดี๋ยวนี้บัดต้องรอวันรอคืนแล้ว
ข้าพระเจ้ารับแล้ว
ไปเลย
มาถึงเมืองกาสิงห์นครพ่อลาดสะดอนเปิ้นอายังมีลายบ้านเมืองกว้างขวางมากมายทำมาค้าขายละพี่น้องเจ้าบ้าน มันบ่เหมือนบ้านเกิดเมืองนอนจำป่านครแห้งแล้งเจนลำติอย่างเดียวเต้าอันเปิ้นบ่ใครหัวอัน
เออเก็ตน่ะ
เอ๊ะแปลงหน้าเศร้าหมดนะ
โอ้นั่นเนาะ ไอ้ก็ไปอ่านเหมือนกันเนี่ย
ได้มาหานาพี่น้องเจ้าบ้าน หน้าดำบ่ยิ้มแย้มแจ่มใส พ่อเปิ้นมีตึงงัวตึงควายมีตี้จองมีตี้บ้าน แต่ไปไปมามาแล้วเปิ้นบอกอู้บ่จาอย่างใดทั้งนั้น
แปลกใจเหมือนกันเด้อ
เอ จิม และน้อง
ไอ้มาสังกาก็ไอ้มาสังเกตทั่วอาณาเขตก็นิเวศสถาน ประชาชนนะก็หมู่ทำงานเป็นอย่างใดกันหน้าเขาสึงเศร้า บอกว่าก็แม่ยิงพ่อใจ ก็เหมือนกันนะกะแต่เรานั่งเป่งหน้ามองกะตองเศร้าเขาเป็นอะยังกันนะกู คน
ว่าบางพ่องก็ใส่สุดดำอ่ะ
หมู่กับคนเฒ่าว่าคนแก่อู้ว่าแต่บ่ฮู้เขามองอะยังกันนะบ่ฮู้ว่าเขามีอะยัง ในจิตในใจว่าอีจะเป็นจะต้องท่องจะเป็นได้ไปถามเพื่อมันหูใจความครั้งนี้ จิม งานและน้อง
เอ๊แท้จริงบ้านเปิ่นอุดมสมบูรณ์หมดแต่
แม่น
ติอย่างเดียวเนี่ย หาราษฎรเปิ่นน่ะบักให้ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่เหมือนตุ๊กใจอยู่ฮะน่ะ
เออนะน้องก็เดี๋ยวไอ้จะลองไปถามเพื่อก่อนเด้อเจ้าบ้านเจ้าจอง
มันอย่างใด
ว่าเปิ้นมีไอ้อย่างกันเนาะเออเปิ้นถือไปเองโอ้ป้า
น่ะ
เจ้า โหไอ้น้อยสู่เขาไปที่ไหนกันมาเดียวเนี่ยลูกไหนมาเนี่ยเหรอ
อ๋อแค่สองคนนี่เดินต่างมาจากเมืองจำปานคร
โอ
มาเดี๋ยวนี้ข้าขอทานผ่านมันทางนี้มาฮู้ว่าที่นี่ไปที่ไหนอะป้า
้ กะ เป็นเมืองกาสีอะลูก
โอ้เมืองกาสีกะเป็นว่าเราสองคนนี่กับแม่ไก่ขนาดเนาะ
เจ้า
เออ
เอ๊ก็แปลกเนาะ
อืม
บ้านเมืองเปิ่นก็อุดมสมบูรณ์
แป้กันหยัง
อืมแม่น
น้ำก็หลายการเกษตรอะไรอย่างเปิ่นก็ดีแต่หารราษฎรเปิ่นน่ะ
แม่น
ในอย่างแปลงหน้าเศร้าหน้าบอย บ่ยิ้มแย้มแจ่มใสพ่อง
อ๋อ
เออเปิ้นมีเรื่องอย่างกันกะ
เปิ้นมีเรื่องกะ
ภัยเป็นภัยตายกะป้า
ลูกสาวพญาเจ้าเมืองเปิ้นเสียชีวิต
ฮะ
เออประเดี๋ยวนี้เปิ้นเป่าประกาศกันถึงบ้านถึงเมืองเนอะมันว่าต้องการหมอมาจุบชีวิตลูกสาวเปิ้นขึ้น
โอ้ป้า
จะมีก็หา
คนตายแล้วจะฟื้นได้จะได้บ้า
กันนั้นนะป้าก็ว่าอันเนาะ
ให้ ก็มียาวิเศษเหรอเปลือกไม้อะ
โอ้แต่น้อง
ตายไปแล้วยังคืนมาได้
ไอ้ลืมไป
อ๋อ
เฮามียาวิเศษอยู่นี่โอ้แป้กันเดี๋ยวเฮาแปลกันไปเลยน้อง
แม่น โอ้ดีดีดี
แป้แก
การลูกเขามียาวิเศษกะ
มีกะก็ได้อย่าไป
โอ้ ยดีกะดีกะ
ก็ได้ข้าจะไปเนอะป้า
โอ้ย
ขอบคุณนักๆเนอะที่บอก
จกดีนะลูกเนอะ
ข้าไปก่อนเนอะโอ้ขอบคุณนักๆป้า
เจ้าโอ้เจ้าเจ้าจกดีจกดีเด้อ
ป้าน้องไป
เตรียมข้าวเตรียมของเตรียมต้องห่อยาจะไปฮักษากธิดาท่านเต้าบ่าว่าเป็นของเป็นเขาละกะเจ้าก็เกียมเอาไป บาดเดียวเฮาเป็นหมอผีบอกเฮาจะได้แก้ ได้ไขถึงบ่ว่าภายนอกภายในเป็นตั้งอันใดก็หายสว่าง
ก้อยฟังไปก่อนเตอะนาข้าเป็นหมอยา กาเก มีตึงยาฝนยาแก้มีแผวยาทา ยาดมมีแผวยาต้ม เป็นมัดมีตึงยานัด เป็นผงก่อนว่าคนไหน เป็นลมดมแล้วจะหายไม้สว่าง
ตึงบ่ว่าเจ็บเก้าว่าเมาหัวตึงบ่ท่ากลัวสักอย่าง ขนาดว่าลงกันล่างยังบ่ได้ไม่เต้า แถมกำอันนี้ชายยาของข้าจึงจะบอกฮือสู เหมือนกันก็ชื่อว่าหมอ น้อยคำอันนี้แถมกำมันก็ดีวิเศ
แต่ว่า
ษแต่กะ
สปะว่าเป็นกัวยาแม่หมอเกียมมาหลายอย่างยะมาเป็นเฝ้าเป็นฟังหุ่นห้างหมอเต ว่าดายานี้มันเป็นยาติบเฮาจะเอาไป หักษาธิดาท่านเท้า พญาอันนี้ตึงดี วิเศษ
ยาพิเศษเอเตอร์หน่อสู
แต่กะสู
ไผ่จะดีเหลือไผ่เขาต้องไปพิสูจน์แม่นก่อสู
ต้องไปพิสูจน์
อันนี้นะแม่หมอ
และสูเหรอ
ข้านี่นะมีฉายาเนี่ยฉายาแม่หมอปลาเหี้ยวหมอง
ใส่ยา โอ้แต่กะ
แต่กะแล้วสูเหรอ
โอ้ข้าเนี่ย
ฉายาอย่าง
สายยาหมอเทวดาเนอสูเนอ
อัดละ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 หมอเทวดา
สุดยอดถ้าคนได้เป็นอย่างกระจ้างค่ายาแล้วหายเลย
อ๋อลูกน้องตีปลาเหี้ยวไอ้เตอร์หน่อ
ก็มี
ฮะ
สูไปแบบไปเลยกะ โอ้ไปเลยนะ
<laughs> โอ้ โมบ่ได้ก้า
ข้าก็ไม่ดีของข้าสูก็ไม่ดีของสู
ข้าก็มีดียาฝนยาทายาแก้ยาขางยาซางมีหมดสู่ยาวยาอย่างเต็มกระเป๋าดิ
มีหมด ข้าก็เต็มกระเป๋ามากันนี่
โอ้
ไปจะไปอู้นัก ขจายแล้วจะไปต้านเวลา
ไปไปก็ไป
ไป
ไป
น้ำตาไหลตกหัวอกเป็นเปลวลูกสาวคนเดียวซ้ำมาตายละค่ะ หมอยาทั้งหลายก็มาแต่มาว่ามาช่วยลูกค้ามาได้สักคน มาเดี๋ยวนี้เลี้ยวพอหันฟ้าหันฝนหันกะลมปัดมาเจ้าอันจะมีไผ่ไหนมาช่วยแถมคำ บัดเดี๋ยวนางสนมและหมู่ทหารเขาก็ได้สั่งงานไปถึงหมู่บ้าน ว่ายังมีแถมลายว่าจะมาแถมคำบัดเดี๋ยวนี้นั่นจะมีไผ่คนใด อีพ่อกำลังตุกอกตุกใจจะมีหมอตั้งใดมาช่วยลูกช่วยเต้าขอให้มีบุญมาหนุนมาเต่า บัดเดี๋ยวกำหนดครบมาแล้วหนอ ที่เฮานัดหมอเข้ามาที่นี้ จะเนี้ยอย่างใดหัวใจของพี่วันนี้ใจบ่เจยบาน ซ้ำเป็นวันทุดท้ายนี่กาสังขาร วิญญาณของลูกของเต้าจะได้กลับคืนมาเมื่อใดกันเรา หมอจะมายาคนตายให้หายให้คืน ข้าเกิดมาข้าก็บ่เคยหู้เคยหัน แต่ก็ข้าก็ขอ เปิ้งอย่างเดียวว่าบุญกุศลใดที่ลูกเต้าได้ทำมาที่ตัวมาเกิดยังมีอยู่ขอมาช่วยกำช่วยหนุน ช่วยครับช่วยจำเพื่อหมอยุกหมอยามาช่วยลูกพ่อกำเนิด เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนำมาเตอ นำมาเตอ มีไผ่แหมห้อง
บาทเจ้า สักกำก็จะมีหมอมาแล้วมาถึงในวังนี่แล้วเจ้า ที่จะมารักษา
โอ้ดีใจ
ลูกของพระองค์
ดีใจ เอ้ย โล่งใจไปกำ
ไหว้สาเจ้าเจ้าพ่อพญาบาดเจ้า
เจริญเจริญ
ข้าเจ้าเป็นหมอยาเจ้ามาถึงนะเจ้าอยากรับอาสายาลูกของพ่อพญาเจ้า
มียาดีอย่างลองบอกมาเหรอ
โอ้ข้าพเจ้านี่นะเป็นยาดีมีหลายตำราท่านเจ้าจะลองให้ท่าน พิสูจน์ดูเจ้า
ลองเล่าให้ฟัง
บาทเจ้า ยาตำลานี้แล้วกากะตามที่ข้าเคยจำเคยเจอคนใดเป็นห้าง เป็นเหือเหือเอาป่าจอม มายำตำน้ำปูสักสองสามบอกปอกส้มบะโอ ลงต่ำกินไปเตอะสักสองสามกำยานี่เป็นยาไข้สว่าง คนใดลุกตั้งขี้แล้วแล้วก็เอาหน่วยบาคางกับตาต้นบาสามงามเข้ามากับปิด ปิวแดงตำน้ำพริกสักสองสามหูอันนี้กอดกึ่งสักกึ่งหม้อแกงกินไปเตอะขับเจ้าขาบแรงแล้วก็หมอเกยแยงเกยใส่
ที่อู้มานี่หมายความว่าเกียมยามาหมดแล้วแม่นกอ
บาเจ้าเกียมมาละเจ้า
โอ้ จะอ่านไปรีบไปยาลูกข้าเลย
บาเจ้า
ไปสนมนำไป
บาเจ้า
สาธุ ได้หมอยามาแล้วดีอกดีใจลูกจะได้หายจากความตายครั้งนี้ ถ้าลูกลุกมาหาพ่ออย่างอีต่อจากนี้ลูกจะเอาอะยังจะไปเอี่ยวในตั้งใดก็จ้าง ตามใจลูกฮักกะแปงปัน นา ชาตินาขอให้ลูกลุกมาพ่อหน้าพ่อก่อน ลูกจะสร้างศาลาพ่อจะแปลงศาลา เก้าห้องตาลเฮออีน้อง ต่อบ่ต้องเดือดร้อนอีพ่อจะทำกู้ยัก แต่นะ ขออย่างเดียวให้ลูกพ่อปิกมาแล้วพ่อจะสร้างศาลาเก้าห้องตาลเนอ
ไหว้สาเจ้าพ่อพญาเจ้า
โห ว่าจะได้แถม
มาเดี๋ยวนี้ แม่หมอมดปัญญาเจ้า
เอา
ยาอย่างใดก็ตึงบ่หายหมดปัญญาแม่หมอและเจ้าขอกราบทูลลาเจ้า มาเดี๋ยวนี้ยังมีแม่หมอแถมคนหนึ่งอยู่เจ้าแม่หมอเทวดา
รีบเอามาเลยรีบเอามาเลย
สา เจ้าสาเจ้าเจ้าพ่อพญากราบลานะเจ้าเดี๋ยวจะเอาแม่หมอคนใหม่มานะเจ้า
ขอบคุณขอบใจ
เลยเข้าใจเข้าใจ
ไหว้สาเจ้าเจ้าพ่อพญาบาทเจ้า ข้าเจ้าเป็นหมอเทวดาเจ้า จะมาฮับอาสา
โอ้โห มาแล้วก็
ยาลูกสาวท่านพ่อพญาบาทเจ้า
มาแล้วสนม หมอเทวดา มีตำหายาดีอย่างห้องบอกมาห้องเหรอ
อ๋อข้าเจ้าเป็น หมอเทวดา เป็น
เล่าให้ฟัง
ตามหายาตัดนี้ เป็นสาวรับเจือน้ำเจือ คือเอาพ่อห้างผีเบื่อกับคืนเต่าเข้า สามคน คือเขาก็มานวดมาฟัง แต่งยาวันละสามหน เขาก็จะหายเป็นคนแล้วเขาจะตุยปูนสวด พ่อพญาบาทเจ้า ข้าเจ้ จ้านี่เป็นหมอเทวดานะเจ้า รับรองถ้าไผได้กินยาข้าเจ้าแล้ว หายเจ้า
บ่ต้องซ้ำกำอยู่หั่นตลอดละว่าจะมาจากจันไหนก็ตามขอให้ช่วยลูกข้าบาเดียวนี้เลย
บาทเจ้าเจ้าป่อพญาข้าเจ้าจะไปยาบาเดียวนี่ละบาทเจ้า
ก็หมอทั้งหลายเขาก็หมดปัญญาบาเดี๋ยวนี้น่าจะรักษาลูกพ่อ พ่อก็มาคือพ่อจะมีภัยไหน คนไทยยังบ่มีคำตอบอีพ่อก็มีความข้องใจจะมีภัยไหน คนใดลูกก็ว่ามาหลายขนาด ลูกพ่อลูกมาแล้วยังลูก
รักษาเจ้าเจ้าป่อพญาบาทเจ้า แม่หมอแหละมดปัญญาแต่ละเจ้า
เอาตายละตายละ หมดแล้วบอกว่ามีภัยแล้วกะวันนี้ซ้ำเป็นวันสุดท้ายที่พ่อกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเฮ้อหมอมาหมดระดมมาหมด
ข้าเจ้าบอกว่าจะแย่อย่างใดแล้วบาทเจ้า
มีอยู่ก็หมอยา
บาปเจ้า บัดเดี๋ยวนี้ถึงแม้ว่าเวลามันยังเหลือน้อย ที่ความหวังของพระองค์ท่าน ยังมีหมอมาแถมสองคนอยู่
ห้
คงจะเป็นหมอที่ดีสำหรับท่านแล้วบาปเจ้า
องเขาเข้ามาบ่าเดียวนี้เลย
หมออยู่ที่ไหน เข้ามาได้เลย
นะว่าแล้วขอคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคำเด้อโอ้มา
ไหว้สาบาเจ้าข้าบาทถึงสองคนเนี่ยจะมารักษาบาเจ้า
เอาเลยจัดการยาลูกข้าบาเดียวนี้เลยเฮ้อหายวันนี้เฮ้อคืนวันนี้เลย
บาเจ้าจะบอกพญาจะไปรักษาบาเดียวเนี่ยบาเจ้า มันเป็นหน้าบุญก็แล้ววาสนาที่ได้หักษาติงสานาคน้อง บุญแข้งปามาบุญขาปาคองปีกับบ้าน้องได้มาปะใส่กัน ในวันกะที่น้องอมวยมิตรเพราะไอ้สอละพิษมาปีกเอาชีวัน นาเจ้าว่าแม่นาไอสุริยาได้เอายามาช่วย
น้องก็นึกว่าตึงบักคืนมา
ในวันสุดท้ายไอ้เกือบจะบ่ตันนะเพราะแสงตะวันนั้นลัดป่าผ่านห้อย วันนั้นก่อนบ่มีอภัยจ้อยร่วมด้วยน้องหงได้จาก กันไปพอผมลิขิตนิมิตใหม่เฮือน้องได้หายจากความตายมัจจุราช
ติงสายังมายินดียินว่าดับชีวีหนีไปแต่
เป็นน้ำมูลของเราเนาะ
เจ้า ปนึกบ่ฝันว่าจะมียาแก้น้องแน่ก็ถึงบ่หัน เจ้าพ่อได้มาเล่าบอกลูกหายใจบ่ออกพ่อมาบอกฟัง กำเจ้าปีกำก็นึกว่ามรณังไปสู่ปรโลก
มันบัลล่างตายเนาะ
เจ้า ก็ได้เจ้าปีสุริยาและน้องจันทคาได้มารักษาให้ได้หายจากโรคเจ้าพ่อพญาหายจากความเศร้าโศกจากวิปโยคทุกโศกในครั้งเก่า แหมกำน้องนี้ตึงบ่ฮู้อันอย่างมันต้องได้ติดตามกันไปตลอด เจ้าปี้สุริยาบาดเจ้าน้องดีใจขนาดเลยที่เจ้าปี้สุริยากับน้องจันทคาได้เอายามารักษาน้องเพื่อได้ฟื้นคืนชีพเพื่อได้หายนับจากวันนี้น้องเป็นบุญขนาดเลยเจ้า
น้องสุจาติงสา
เจ้า
มันเป็นวาสนาหน้าบุญของเฮามากกว่าที่เฮาเนี่ยได้มาแปะมาพบกัน คือน้องเนี่ยได้หายจากความตาย
เจ้า
ปี้เต็มใจขนาดปี้ฮักน้องขนาดหูกอ
เจ้าเป็นบุญแต่น้องนึกบ่ฝันว่าจะได้คืนมาโอ้เจ้าพ่อมาพอดี
ไหว้สาบาเจ้า
ไหว้สาเจ้าพ่อ
เจริญลูกตัวสอง
ไหว้สาบาเจ้าเจ้าพ่อ
ภาษาเจ้าพ่อ
สัจจวาจาที่พ่อได้ลั่นไว้แล้วเอ่ยไว้แล้วว่าพ่อจะให้รางวัลแก่ลูก ที่มาช่วยลูกพ่อฟื้นคืนชีพขึ้นมาในครั้งนี้ พ่อขอมอบเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่ ให้แก่ลูกสุริยาพ่อขอยกธิดาลูกพ่อ ให้ลูกเป็นกู้ชีวิตกับลูกพ่อนะลูกเนอะ
ไหว้สาบาเจ้า
คุณเจ้าพ่อบาเจ้า
ขอรับด้วยความเต็มใจบาเจ้า
พ่อจะมอบ บัลลังก์แห่งนี้ให้แก่ลูกได้ขึ้นสืบแทนพ่อเพราะพ่อก็ชราแล้วเฒ่าแล้ว
นับเป็นว่าหน้าบุญวาสนาเป็นอย่างยิ่งบัดเจ้า
เจ้าก็ขอให้เจ้าป่อมีสุขภาพแข็งแรงนะเจ้า
จะจัดงานประกาศเพื่อแก่เจ้าบ้านเจ้าเมืองหูโดยทั่วถึงกันว่าผู้วิเศษคนนี้มาช่วยลูกพ่อได้ถึงได้ขึ้นครองเรือนนี้ครองบ้านครองเมืองนี้พ่อเป็นคนมอบ พ่อจะได้ประกาศเพื่อแก่เจ้าเมืองกาสีฮับหูคู่คน
ขอบคุณเจ้าพ่อบาเจ้า
ใบสาบาเจ้า
ง่อมข้าสองว่าดีบะเดียวพอบะเดียวเนี่ย
ง่อมกา โห
สู่เปิ้นมาจ้างอันนั้นมาจ้างนี้ข้าก็ฮับจ้างอันนั้นฮับจ้างเนี่ยยังบักเกิดแต่ก่อน
ก็แม่น
พ่อน้ำพ่อน้องอันยังบะเดียวปลูกผักสวนครัวดีขึ้นมาแล้วย้อนไอ้สองคนเนี่ย
แม่น
มันเป็นจันตคาตจันตคาต
แม่นแต่บ้านไผ่บะฮูในใจนี่กาใจเฮานี่กา
โอ้
ไป
ยสูสู
ไอ้นั่น
ย่าจันย่าเป้ง
นี่หยัง
มีสะเปาลำใหญ่มีเจ้าขุนมูลนายเปิ้นมา
ที่ไหน
เอาสะเปามาจอดที่ต้าน้ำ
เดือนน่ะอันนี้ไปไหน
แต่
ฮะไปบะปอแม่สองคนบะปอจะให้อีกตัวนี้มาเปาะมาอยู่มาเฮ้ยกูเออเฮ้ย
โธ่จะไปว่าอู้กับลูกเลยดีกา
เอออู้ดีแล้วสุขให้มาอยู่บอกฮะมาโหละมาเพิ่มฮะ
โอ้ ก็แจ้งขยัง